อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ ในหัวข้อเรื่อง นายทุนยุคหิน เศรษฐศาสตร์ฉบับศิลาจารึก ธรรมชาติโดยพื้นฐานของมนุษย์ คือการไม่มีอะไรมาก่อนเลย ไม่มีเสื้อผ้า ไม่มีอาหาร ไม่มีที่อยู่ ความพยายามใดก็ตามในการเอาชีวิตรอด นั่นก็คือการสร้างความมั่งคั่ง เวล ในระดับพื้นฐานแล้ว แรงงานเป็นปัจจัยแรกๆในการสร้างเวล แม้เพียงการใช้มือควักน้ำจากลำธาร ก็ถือเป็นแรงงานหรือ labor เป็นการสร้าง wealth คือน้ำก่อน เพื่อใช้ดื่มเอาตัวรอด แต่การสร้าง wealth ก็ต้องถือครองทรัพย์ เรียกว่า property ด้วย ก่อนที่จะได้ดื่มน้ำนั้น เราก็ต้องได้สิทธิ์ right ในน้ำจำนวนนั้นก่อนณขณะนั้น นั่นคือเราต้องใช้แรงงานเข้าครอบครองทรัพยากรธรรมชาติ natural resource นั่นมาเป็นกรรมสิทธิ์เสียก่อน นี่เป็นการเพิ่มมาตรฐานการครองชีพ หรือ standard of living เบื้องต้น จากการอดตายเพราะขาดน้ำ แต่ในโลกเศรษฐกิจปัจจุบันที่ซับซ้อนกว่านั้น เราไม่จำเป็นต้องลงแรงด้วยตนเอง หรือแม้แต่ไม่ต้องครอบครองทรัพย์สินที่ใช้การสร้างความมั่งคั่งนั้นๆ แต่เรายังไม่ต้องพูดถึงตอนนี้ เพราะนี่ยังพูดถึงการอยู่ในยุคหิน แต่สำหรับในขั้นพื้นฐานยุคแรกๆของมนุษย์ที่ซิมเพิลว่า เราไม่อาจอยู่รอดได้ถ้าปราศจากการใช้แรงงานและทรัพย์สินในวงเล็บเปิด ไม่ว่าจะเรียกเป็นอื่นว่าอย่างไรก็ตามวงเล็บปิด มาลองดูจากตัวอย่างยุคหิน เพื่อช่วยให้เข้าใจถึงการพัฒนาของเศรษฐกิจที่เพิ่มความซับซ้อนมากขึ้น มนุษย์ถ้ำมาเป็น ซี อี โอ นายทุนผู้สร้างความมั่งคั่งได้อย่างไร ข้อแรก ท่อนไม้ที่หล่นกระจัดกระจายอยู่ก็เป็นทรัพยากรธรรมชาติ Natural Resource อย่างหนึ่ง สอง มนุษย์ถ้ำหยิบท่อนไม้ที่ไม่มีเจ้าของยึดเป็นทรัพย์สินหรือ property ของตน สาม หลังจากนั้น เขาใช้ทั้งเวลาและแรงงาน หรือ labor ของเขาเหลาท่อนไม้นั้นจนแหลม ท่อนไม้นั้นบัดนี้กลายเป็นอาวุธที่เพิ่มมูลค่า value มากกว่าท่อนไม้ธรรมดา นี่ถือเป็นผลิตภัณฑ์ product ชิ้นแรกๆของมนุษย์ที่สร้างจากแรงงานของเขา สี่ และเมื่อเขาสามารถฆ่ากระต่ายได้หนึ่งตัว เท่ากับว่าเขาใช้ทรัพยากรของเขาในวงเล็บเปิด ไม้แหลมท่อนนั้นวงเล็บปิด ร่วมกับแรงงาน หรือการล่าเพื่อผลิตความมั่งคั่ง เพิ่มขึ้น วงเล็บซากกระต่ายวงเล็บปิด เพื่อใช้เป็นอาหาร ห้า ต่อมาเขาล่ากระต่ายได้มากขึ้นเกินกว่าที่จะจำเป็นอาหาร ความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นสะสม capital หรือทุน หก เราสามารถทำการแลกเปลี่ยน trade ซากสัตว์ห้าตัว ซากกระต่ายห้าตัวกับคันธนูและลูกธนูที่เป็น product จากแรงงานของคนอื่น เจ็ด ถึงตอนนี้เราก้าวไปอีกขั้น สามารถล่ากระต่ายได้จำนวนที่จะสะสมเป็นทุนได้มากเพิ่มขึ้น แปด เขาทำการแลก trade กระต่ายกับธนูมากขึ้น และเริ่มแจกธนูให้กับมนุษย์หินคนอื่น โดยมีการสัญญา contract กำหนดเงื่อนไขว่าจะต้องส่งมอบกระต่ายที่ล่าได้จำนวนหนึ่งในสามให้กับเขา นี่คือการจ้างงาน employment ทีนี้ทั้งหมู่บ้านก็มีซากกระต่ายเต็มไปหมด ข้อเก้า เนื้อกระต่ายตากแห้งที่มีจำนวนมากในชุมชนนั้น จึงกลายเป็นสื่อกลางที่ใช้แลกเปลี่ยน หรือเรียกว่า Medium of Exchange กับทรัพย์สินอื่นๆ และกลายมาเป็นเงินตรา Money ที่ใช้สะสมความมั่งคั่ง Store of Wealth ได้และจากการสะดวกของการแลกเปลี่ยน ทำให้ยายฉิมที่เป็นนักเก็บเห็ดไม่ต้องกังวลว่า ตัวเองจะต้องเป็นคนขาดโปรตีนอีกต่อไป ทุกคนสามารถทำงานที่ตนถนัดและนำ labor ของตนมา trade เป็นเนื้อกระต่าย money ที่จะได้ใช้ไป trade เป็น product อื่นๆ ที่ตนขาดอยู่ได้เลย ทั้งหมู่บ้านจึงมีผลิตภัณฑ์ต่างๆสำหรับทุกคนที่ต้องการ แต่ยังไม่เกิด currency ในชุมชนนี้ ยังใช้ซากกระต่ายอยู่ สิบ นักทุน Capitalist ย่อยๆของยุคหินสามารถใช้เนื้อกระต่ายแห้งมาแลกเปลี่ยน เป็นวัตถุที่ใช้ปลูกกระท่อมได้แล้ว และเขายังจ้างแรงงานสร้างบ้านได้อีก จ้างงานให้คนทำงานบ้านแทนให้ service มนุษย์ถ้ำสาวๆก็แต่งหน้า พร้อมให้บริการเพื่อแลกเปลี่ยนกับเนื้อกระต่ายแห้งๆนั้น เริ่มอีกหนึ่งอาชีพที่ภายหลังพัฒนาไปอีกไกล สิบเอ็ด เมื่อการันตีความอยู่รอดได้แล้ว ผู้คนก็เริ่มโฟกัสไปที่ความสะดวกสบายของชีวิต เมื่อมีบ้านได้แล้วก็ต้องการพัฒนาด้วยด้านยารักษาโรค ที่นอนนุ่มๆ พาหนะที่มีลูกล้อ ก็มีผู้พัฒนาขึ้นมา ชุมชนแห่งนี้เริ่มยกระดับมาตรฐานการครองชีพ Standard of Living ให้สูงขึ้น สิบสอง คนมีเวลามากขึ้นไม่ต้องปากกัดตีนถีบแบบที่ผ่านมา มีผู้ค้นพบว่ากระต่ายสามารถเลี้ยงให้แพร่พันธุ์ได้ในกรงหลังบ้านตน ไม่ต้องล่าอีกต่อไป สิบสาม อ้าว แล้ว capitalist นายทุนนักล่านั่นล่ะ จะทำยังไง จะสร้าง wealth ให้กับอุตสาหกรรมการล่าของตนได้อย่างไร เขาเริ่มนวัตกรรมใหม่ Innovation นั่นคือ เลี้ยงหมาป่านักล่าขึ้นมาฝูงหนึ่ง เพื่อทำงานแทนกลุ่ม labor เดิมที่ขาดหายไป ผลกลายเป็นว่า Capitalist รายอื่นๆ ก็ชอบในนวัตกรรมนี้ด้วย สิบสี่ Fast forward มาถึงปัจจุบันในยุคที่มี High Standards of Living ยุคนี้เรายังไม่พอใจ Capitalist ผู้ผลิต iPhone จะเห็นได้ว่าทั้งหมดมันพัฒนามาจากนายทุนนักล่ากระต่ายคนนั้นนั่นเอง ที่เริ่มสะสม wealth เป็นคนแรกในชุมชน ทีนี้ก็มาถึง discussion questions ให้กับเหล่าเพื่อนๆนักคิดในเพจนี้นะคะ ที่ step ห้า นายทุนมนุษย์หินผิดหรือไม่ ที่สะสมกระต่ายไว้มากเกินกว่าจะกินได้หมด Standard of Living ของชุมชนนี้จะดีขึ้นหรือไม่ ถ้าเขาไม่ทำอย่างนั้น ใน step ที่ แปด นักล่าคนอื่นจะเก็บซากกระต่ายไว้เองทั้งหมดได้หรือไม่ โดยยึดอุปกรณ์การผลิต ก็คือธนู ไปเลย Standard of Living ในหมู่บ้านนี้ จะเป็นอย่างไรถ้าพวกเขายึดอุปกรณ์เหล่านั้นด้วยกำลัง มาดู step ที่ สิบ นะคะ ถ้าผู้รับจ้างสร้างบ้านจะไม่ส่งมอบบ้านให้นายทุนได้หรือไม่ ถึงแม้จะมีการตกลงว่าจะมีการแลกเปลี่ยนแรงงานของตนแล้ว หรือพวกเขาจะเก็บเนื้อกระต่ายไว้โดยไม่สร้างบ้านให้ได้หรือไม่ มนุษย์หินทั้งหลายรวมกลุ่มกัน แล้วยึดเนื้อกระต่ายแห้งทั้งหมดจากนายทุนได้หรือไม่ เนื้อกระต่ายแห้งในกรณีนี้ถือเป็นรากฐานของความชั่วร้ายได้หรือไม่ Root of all evil ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดคำถามทั้งหมดนี้ว่า yes ไม่ต้องสงสัยท่านคือนักสังคมนิยม Socialist แล้วยินดีด้วย นี่ถ้าเพื่อนเกิดทันอยู่ในชุมชนนั้นด้วย ป่านนี้โลกจะเป็นยังไงว่ากันไหม ค่ะ ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ